สวัสดีครับ
แล้วพอจะใช้อะไร
มาอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับผม
ไม่อะไร ไม่ก็ไม่เป็นไรแต่นี่เอาว่าคือทำตามใจคุณทำ ทำตามใจคุณก็ทำงาน คือว่ามันจะทำงานเขา ช่วยแค่แล้ว ไม่ได้
อันนี้พักมาอย่างดีเลยนะ
ทำอะไรเลยมองจะทำอะไร เอาไปอะไรไม่สนใจ พูดไม่พอใจไม่ใช่ แล้วมึงมาพูดว่า ปัญหานี้ไม่อยากเข้ามาว่าใครกลัว ถามว่าตัวมึงดีแล้วเหรอ เป็นเพราะมึงไม่ใช่เลยที่มันมีปัญหาเนี่ย มึงคิดว่าไม่ใช่ว่าเขาพูดเขาโวยวายเอาแล้ว คุณจะว่าครอบครัวโลกแตกมันไม่ใช่ให้มึงคิดว่าตัวมึงนะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ
ไปทำอะไรบ้างไหมล่ะ พูดไม่พอใจไม่ใช่แล้ว
ผมก็ไม่ค่อยอยากมาอัดคลิปแล้วนะแต่แฟนมันส่งมาผมก็ต้องมาอัดไม่อัดเดี๋ยวมันก็บ่น เดี๋ยวจะไม่รู้อีกว่ามีอะไรบ้างบ้างเวลาส่งมา เดี๋ยวจะมาทะเลาะกันอีก ตายหาย อ๋อ วัยรุ่นฟันน้ำนมผมคนตั้งเองครับ ไม่มี คนตั้ง อันนี้มีของแถมด้วยนะ มีของแถมด้วย จะให้ดูของแถม ของแถมเขาน่าจะแยกมาหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เป็นใบคือเนตนะ อันนี้ยังไม่ใช่ของแถมนะ น่าจะของนี้มั้งน่าจะของนี้มั้งครับ ของแถม
มันยังไม่ค่อยเก็บเนี่ยเต็มไปหมดลุงก็พูดถึงลุงแค่ อยากพูดไปอะไรไม่ถูกมีก็
นี่ของแถมนะของแถมของแถม ของแถมเป็น หน้าหลวงพ่อสุธรนะฮะ หลังเป็นท้าวเวสสุวรรณของแถมที่มากับอันนี้นะ ยังไม่หมดนะมันมีอีกผมจำได้นะว่าน่าจะมี3อย่างเห็นแฟนส่งมาให้ดูว่ามันมี3อย่าง นี่มั้ง เดี๋ยวผมให้ดูแป๊บนึง ผมไม่รู้ว่าไหน หมดหายไปไหนวะ นี่3ตัวนี้นะของแถม นี่น่าจะเป็นอันนี้นะ ผมจำไม่ผิดนะ ไม่รู้เลย นะฮะ นี่ของแถมที่มาคู่กันนะครับ เดี๋ยวนะ นี่สวยงามเลย ของแถม นี่ของแถมนะสวยๆเลยของแถมเห็นไหม เนี่ยของแถม แล้วก็ ของอันนี้ของแถม
ต้องโพสต์แบบนี้ไง
ของแถม
ถึงจะมีคนรู้
อันนี้ของแถมนะเห็นไหมสวยไหม ของแถม ของแถมมี3อย่างนะครับในกล่องนี้นะ ถามกันจังเลยวัยรุ่นฟันน้ำนมนี่ใครตั้งให้พี่บอกอ๋อผมตั้งเองเนี่ยแหละ นี่มีอันนี้นะ ด้านหลังก็เป็นท้าวเวส น่าจะจำไม่ผิดในท้าวเวส แล้วก็มี ผมก็ไม่ได้เซียนหรอกครับ เรื่องพระ เอากล่องหน้ากล่องเอา เดี๋ยวเปิดให้ดูนะว่ามีอะไรเนาะ อันนี้ชนะจนสองหน้านะครับวัดห้วยด้วนนะครับผม พลพัฒน์นะ นี่ เห็นไหม รุ่นสองหน้าครับ แต่มีแต่ อันนี้เองเด้อ รุ่นเจริญพร100 ปี
ผู้หญิงก่อน
รุ่นเจริญพร100 ปีนะฮะ นี่ก็เจริญพร เจริญพรล่าง อันนี้เจริญพรล่างหลวงพ่อพัดนะ
มันลงไม่ได้ก็เพราะว่าถุงพลาสติกที่มันลงได้ก็เพราะ ติดกระดาษกาว
อันนี้ เป็นข้างหลังน่าจะเป็นท้าวเวสหมดนะ น่าจะเป็นชุดท้าวเวสนะ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ที่ จุฬาปี 445 จุฬาจำปีนะครับปี 45
ทำไมไม่ใส่ให้มันเรียบร้อย
อันนี้หน้ายักษ์ครับหน้ายักษ์ หน้ายิ้มยักษ์ครับ เนื้อ 3K นะครับ เนื้อ 3K นะครับนี่เนื้อ 3K จะเป็นอย่างนี้สวยนะครับเนื้อ 3K หน้ายักษ์ ผมก็รู้เป็นบางอย่างครับ บางอย่างก็สวมมัว อันนี้ก็หน้ายักษ์หน้ายิ้มครับ น่าจะเป็นเนื้อนวะนะ มหาเศรษฐี นี่นะครับ
พวก หนึ่งทีลังใส่ที่จะหมด
อันนี้ก็มหาเศรษฐีนะครับ รุ่นมหาเศรษฐีรุ่นนี้สวยนะครับ นี่ท้าวเวสอย่างนี้สวยนะครับบอกให้หน้าอันนี้เนื้อทองแดงครับ ไม่ได้ทองแดงลุ้งนะครับ เดี๋ยวก็พัดนะครับ เจริญพรครับผมสวยๆทั้งนั้นนะครับกล่องนี้สวยๆนะ เจริญพรครับ ส่วนนี้จะเป็นหลวงพ่อรวยนะฮะหลวงพ่อรวย ฝากติดตามด้วยนะครับผม กล่องนี้มีประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ